มีสิทธิ์ที่จะดำเนินคดี
ถูกต้องครับท่านนั่งได้เลยแต่ณเวลานี้ท่านต้องเข้าใจผมนิดนึงนะผม
พี่เจี๊ย พี่เล็กพี่เล็ก
เองเป็นข้าราชการ
สถานการณ์ตอนนี้นะครับก็คือ
นะครับท่านนะ
ทางสสพรรคก้าวไกลจะออกไปข้างนอกแต่ว่า
เอางี้ถ้าท่านสามารถที่จะ พิทักษ์ดูแลความปลอดภัยของตัวท่านเองได้เนี่ย
ผมเป็นข้าราชการตัวผม
มีการจะไม่ยอมให้ออกครับ
โอเคตรงนี้นะท่านนะแต่
เองได้ เนี่ยยืนยันเลยให้สื่อมวลชนก็ถ่ายวิดีโอเลย
ถ้า ไม่ใช่ฮะอันนั้นผมเข้าใจแต่ถ้าสมมุติว่ามวลชนเข้ามาถึงตรงนี้แล้วผมไม่เปิดประตูให้ท่านเข้านะ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ผมไม่เปิดประตูให้ท่านเข้านะ
ใช่ใช่
ทุกสื่อมวลชนเป็นพยานด้วยนะครับ
เป็นพยานเลย
ถ้ามวลชนมาถึงตรงนี้ผมจะไม่เปิดประตูรับท่านเลย
ผมไม่ได้ไป พูดความสบายใจผมไม่ได้ไป
มันแทนที่จะเอามวลชนมา
เพื่อจะไปเอาชาวบ้านหรือพี่น้องประชาชน
ไปล่างมาแบบ
ไม่เข้าใจเพราะว่าตอนนี้เขาลุกเข้ามาถึงนี่แล้วท่าน
อะไรเข้ามา ก็
เขาลุกขึ้นมาถึงนี่แล้ว
เอางี้ผมเป็นสส
ครับ
หน้าที่ผมอย่างหนึ่งก็คือการ ไปดูแลพี่น้องประชาชน ใช่ไหมสิ่งที่เรารับไม่ได้ก็คือว่ามันมีความรุนแรงเกิดขึ้น ทีนี้เนี่ยท่านบอกว่าท่านรับคำสั่งมาแต่ผมก็ยืนยันว่าเรามีสิทธิ์ที่จะออก ใช่ไหมไม่มีอำนาจพิเศษ
ท่านอมรัตน์ท่านไม่ช่วยผมเลยเหรอ
ช่วยบอกว่าอย่ากักขังหน่วงเหนี่ยวเลยค่ะ ให้ออกไปดีๆเถอะก่อนที่พี่จะปีนนะ
ไม่พาใครมาหรอกพี่นะ
เปิดเถอะ
เออ
ก่อน
ถ้าไม่เปิดเดี๋ยวพี่ปีนข้ามนี่เป็นข่าว
เอาอย่างนี้นะ โอ้โหนี่ท่านคมมากเลยนะเนี่ย
ครับตอนนี้
อารมณ์นั่งลงไปพี่
คุณอมรัตน์จะปีนแล้วนะครับผม <laughs> สสอมรัตน์จะปีนแล้วครับ
ท่าน ต้องมีเงื่อนไขกับผมก่อน ถ้าท่านไปหนึ่งท่านประสบอะไรมาเนี่ยถือว่าท่านอยู่นอกนะโอเคอันที่หนึ่งนะ
ไม่เกี่ยวกับท่าน ไม่เกี่ยวกับท่าน
อันที่สองท่านเข้าไปแล้วถ้ามวลชนมาถึงตรงนี้ผมจะไม่เปิดประตูให้ท่านโดยเด็ดขาด
ไม่เกี่ยวกับท่าน
นะครับ
ครับ
ท่านไปกี่คน
เนี่ยหมดเนี่ย
เดี๋ยวให้ผมนับยอดด้วย
เอานับเลยครับนับเลย
ไม่ท่านบอกผมมา
2 3 4 5
ท่านจะเข้าหรือท่านจะออก
6 7
8 คนครับ
8ค่ะ
เกินครับเกิน 9 10
8
9 คนครับ
11
8อ่ะ11 ค่ะ
10 คนครับ
ท่านรู้ไหมเนี่ย
12 ผมรู้ดิผมว่าผมกำลัง
เอาเถอะค่ะพี่กำลังจะปีนแล้วนะ
ท่านปีนไม่ได้หรอก
ได้เดี๋ยว
อย่าท้าทายสสอมรัตน์
ไม่ได้ มันเคยมีคนนั้นแหละครับ
ต่อตัวได้นะ
มันลำบาก
ไม่แล้วถ้าเกิดปีนแล้วพี่บาดเจ็บก็รับผิดชอบไม่ไหว
ไหนบอกว่าจะไม่ทำให้สมาชิกรัฐสภาบาดเจ็บไงครับ
พี่แค่เปิด
จะให้เขาปีนเองเหรอ
ก็คือกักขังหน่วงเหนี่ยวสมาชิกสภาผู้แทน
ไม่ คือท่านต้องเข้าใจผมไงเนี่ยโอเคนะผมฟังท่านแล้วนะ ผมบอกท่านไว้ก่อนนะว่าผมเนี่ย เป็นห่วง
ผมขอบคุณ
นะฮะ
ผมขอบคุณมาก
สุขภาพท่านทั้งหมดเลย
ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐสภาผมซาบซึ้งในความกรุณาตรงนั้นมากแต่ว่าตอนนี้เปิดประตูผมร้อนมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ผมเป็นห่วงมาก ท่านไม่ถอดสูทเหรอข้างนอกร้อนกว่านี้
เดี๋ยวผมถอด
เปิดประตูค่ะ เปิดเถอะค่ะ
อ้าว กี่คนฮะกี่คน
เปิดเลยครับ 13 คน
13 ค่ะพี่เดี๋ยวขอพี่วิโรจน์ด้วยเพิ่ม
13 ครับ 13นะ เมื่อกี้ท่านมาอยู่ไปเรียกมาให้หมดท่านเรียกมา
เปิดเลยค่ะ
เดี๋ยวที่
ไม่แบบทีมันช้าไป
ก็เมื่อกี้อะสายมันหลุดกำลังบอกให้เขาอยู่ อ๋อ
ถ้ามาผมไม่เปิดแล้วนะผมไม่เปิดให้ท่านเลยนะ
ก็เบื้องต้นนะครับรายงานสถานการณ์คือเป็นคำสั่งที่ต้องรักษาความปลอดภัยให้สมาชิกรัฐสภานะครับ ที่ห้ามให้สมาชิกรัฐสภาบาดเจ็บแต่ทีนี้เนี่ยก็ทางสสพรรคก้าวไกลก็ยืนยันว่าจะออกไปพบกับพี่น้องประชาชนด้านนอกให้ได้ดังนั้นเนี่ยก็คือจะขอออกไปนะครับผม
เชิญนะเออสามท่านนะเมื่อกี้คุณหมอก็ขอ เดี๋ยวตำรวจรอก่อน
มีอีกสามค่ะ
ครับแล้วก็กำลังมีตามออกมานะครับเป็นสส วิโรจน์นะครับวิโรจน์ ลักขณาอดิศร นายแพทย์เอกภพนะครับผมคุณประกรณ์วุฒินะครับคุณไหมครับผม
เอางี้
คุณเท่าพิภพ สสอมรัตน์นะครับรังสิมันต์โรมครับ แล้วก็ด้านนอกนะครับที่ถูกกักตัวไว้ข้างนอกคือ
ก่อนที่จะพ้นแดนที่
สสเล็กยานิชานะครับ
เท่าพิภพ
อ๋อเท่าพิภพพูดแล้วตะกี้เท่าพิภพพูดแล้ว
ครับครับ
ครับผมครับผม
ในฐานะประชาชนผมมีสิทธิ์ที่จะเดินออก
มาท่านวิโรจน์
วิโรจน์ครับ
ในเมื่อคุณโรมาขอผมก็จะให้ท่านอีก3คนออกไปด้วยกัน
ครับผม
แต่ผมมีเงื่อนไขนะท่านออกไปท่านต้องดูแลตัวท่านเองเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยผมรับผิดชอบไม่ได้อันที่หนึ่งอันที่สองถ้ามวลชนมาถึงตรงนี้แล้ว ท่านจะเรียกร้องเพื่อเข้ามาเนี่ยถ้ามันเกิดผมเห็นว่าเขาจะกรูเข้ามาผมขออนุญาตที่จะไม่เปิดประตู นะครับท่านครับโอเคนะ
ก็คือเป็นถือเป็นการปิดเพื่อไม่ให้ประชาชนเข้า
ไม่ใช่ท่านอย่าพูดคำนั้นเดี๋ยวมันจะนั่นใหญ่คือ ผมต้องการรักษาความปลอดภัยทั้งสถานที่ราชการและ
คือป้องกันไม่ให้มวลชนบุกเข้ามาแหละพูดง่ายๆ
ครับกลัวเกรงว่า
เข้าใจ พี่จะเข้ามาก่อนจะต้องเข้ามาก่อนที่มวลชนจะมา
ถ้า ใช่ ท่านพูดถูกท่านต้องเข้ามาก่อนที่มวลชนจะออก
รับผิดชอบดูแลตัวเอง
โอเคกุญแจ
คือเอาง่ายๆคือถ้าเกิดมา
ครับเนื่องจากทางพรรคก้าวไกลทราบข่าวว่าด้านนอกมีการเริ่มใช้แก๊สน้ำตาแล้วนะครับ
ท่านมาล็อกผมนะ
มีการหลังจากมีการฉีดน้ำไปสักระยะหนึ่งก็ตามมาด้วยแก๊สน้ำตา
ฉี่ครับผมฉี่หน้าสภาเลยนะ
ครับผม ทางสสก็เลยตัดสินใจออกจากสภามาเพื่อ ขอออกไปพบกับผู้ชุมนุมนะครับตอนนี้
ผมไม่กังวล ผมกังวลเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวไปตำหนิ
ผมไม่ตำหนิอยู่แล้ว
ขออนุญาตเปิดไม่ต้องกว้างไม่ต้องกว้าง
พี่นับคนได้ไหม
นับคนเพื่ออะไรนะ
ครับผมนับคนเพื่อจะจำกัดปริมาณ
แล้วก็
ครับผม
เอ้ยออกด้วยเหรอ
โอเคครับ ครับสถานการณ์ด้านนอกตอนนี้ก็ ยังคงมีสื่อมวลชนนะครับ ปักหลักรายงานข่าวอยู่ ครับ
ไม่ทัน
ก็ตอนนี้ออกมาจากสภาได้แล้วนะครับ แล้วก็กำลังเดินไปที่
สภา รัฐสภาแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันมีความรุนแรงเราทราบว่ามันมีการฉีดน้ำมีการใช้แก๊สน้ำตา แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะใช้กระสุนยางดังนั้นสิ่งที่เราพยายามไปแน่นอนเราจะไปดูว่าเจรจาว่าเกิดอะไร นั้นถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่นะครับเห็นว่า
เราอยู่จนแบบว่าเปียกไปหมดแล้วเนี่ยเหงื่อ
อ้าวคุณเบนสวัสดีครับ
สวัสดี
สสเบนจา
เป็นไป
ครับ ขอไมโครโฟนให้พี่เบนไปสลายการชุมนุมหน่อยครับ
ทำอะไรอ่ะข้างหน้า
กำลังฉีดน้ำ
ฉีดน้ำเลยครับ
ครับด้านหน้าฉีดน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้
ขอไมโครโฟนเอาได้ไหม ต้นหอม
ไม่ได้ แล้วแต่ลมแล้วแต่ลม
ก็ดูเหตุการณ์ด้วยนะครับว่าความรุนแรงความภาพข่าวสื่อมวลชนต่างๆเป็นยังไงแล้วเราก็อยากจะให้ ความรุนแรงอย่างยุติถ้าต้องเจรจาพูด
ครับด้านหน้าตอนนี้ฉีดน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้มีเริ่มการยังคงฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุมอยู่นะครับ ด้านหน้า
ติดตาม น้องๆไปข้างนอก ก็เท่าที่ผมทราบ ขออนุญาตก่อนได้ไหมครับที่ผมเห็น โรยละอองแล้วขออนุญาตก่อนสื่อมวลชน
ครับผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตสื่อมวลชนหน่อยนะครับ
ก็เดี๋ยวเราดูนะว่าทำอะไรได้บ้าง
ไปเดินนำหน้าโรมเลยไปกันให้มันเลย
อ๋อครับ
เดี๋ยวผมกันสุดยอดพี่สุดยอด
ครับ ขออนุญาตนะครับ
ไปเลยพี่
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ไปเลยไปเลยไป
พี่เบนแป๊บนึงครับขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
พี่ศิลาเขายังไปได้เลยพี่
ขออนุญาตครับ
ถอยครับผมถอยครับ ถอยเลยครับ ไม่ใช่สื่อครับผม ไม่ใช่สื่อครับ ถอยถอยถอย แรกก็เหมือนจะไม่ให้เข้ามานะครับ แต่ว่าออกตอนนี้เข้ามาได้ละ
ถอยมาแนวนี้น้องน้องถอยมาแนวนี้เร็ว น้องถอยมาแนวนี้
เชี่ย
โอเคครับ ตอนนี้ถึงแนวเจรจา
พี่ไม่ต้องดันนะครับไม่ต้องดัน
หลังอย่าดันพี่ข้างหลังอย่าดันพี่
ด้านหลังไม่ต้องดันนะครับ
ไม่ต้องดันนะครับ
ไม่ต้องดันครับพี่ข้างหลัง
Anti-junta member of parliament. They are using water cannon. Let's get for the meantime and focus on the use of water cannon. You want to go to the front? Is it okay? Up, up. Okay, they're going. Push, push. Okay, they're using tear gas again.